เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ตอนนี้นะคะเฌอเบ็ทไม่สบายนะคะ แม่อูกำลังจะพาไปซื้อยานะ เฌอเบ็ทเป็นไรคะ ตัวร้อน อยากกินยาไหม ไม่อยากกินยาเราไปซื้อยากันดีกว่านะคะ ไม่ ต้องซื้อยาก่อนลูก หืมไม่สบายอ่ะ
ทำไม
ไม่สบายตอนดึกนะคะเพื่อนๆ แล้วพรุ่งนี้จะต้องไปเที่ยวด้วย ถ้าหนูไปเที่ยวไม่ได้หนูต้องอยู่บ้านกับอาโอนะลูก แล้วหนูก็ต้องกินยาเข้าใจไหม
Okay.
เข้าใจไหมคะ นะคะ ถึงเซเว่นแล้วนะคะ ถ้ามันไม่มีรสองุ่นทำไง ไปลูกไป ไปไหม ไป
ค่อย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  ไป
ไป
ระวังหมาลงหมา
ไป หมาไม่กัดลูกไปแล้วลูก
ไป ดูยากันเร็ว
โรเอ็มซื้อยาให้หน่อย จะนอนแล้วนะคะ แต่ว่าตัวร้อนนะ ไปดูยาดีกว่า เฌอเบ็ทกินองุ่นหรือว่าจะกินอะไรดีกิฟให้แม่อูดีกว่า เดี๋ยวเจ็บหัว ไหนยาอยู่ไหนพ่อเอ็ม ขนลุกแล้วเนี่ยดู ขนลุกแล้วเนี่ย ไปตัวลายเลย ดูยากันดีกว่าลูก ยาไม่ได้อยู่ตรงนี้ลูก ตรงนี้ลูก แม่อูหายาไม่เจอนะ นี่มาดูยากันดีกว่า เอารสอะไรลูก นี่ไทลินอล นี่ซาร่า
เอาองุ่น
เอาองุ่นเหรอ ป๊าไม่มีองุ่นน่ะป๊า มีแต่สตรอเบอรี่อ่ะ ได้ไหมอ่ะ ฮะ ได้ไหมพ่อเอ็ม
ได้สิ
ไม่ได้
อร่อย
เอาสตรอเบอรี่ได้ไหม สตรอเบอรี่ก็อร่อย เดี๋ยวแม่อูซื้อขนมให้ เอาไหม เอาอย่างอื่นไหม
นี่
อันนี้นะ โอเคป่ะ เท่าไหร่นะป๊า 55 บาท เหลืออีก45ให้เฌอเบ็ทหมดเลย โอเคไหม
โอ้ยได้เยอะ
เอาไหม โอเคไหม ไป แล้วให้เฌอเบ็ทเลือก 50 บาท เฌอเบ็ทเอาอะไร ไปดูดิ
โอ้ได้ตังค์เยอะเลยอะแลกกับกินยาเนี่ย
ไปเร็ว เฌอเบ็ทจะซื้อไปฝากพี่ออมเล็ตไหม
ได้เยอะมากเลยนะ
ฮะ
เอาอะไรเอาอะไรดูเดี๋ยวตัวเขาลายอ่ะเห็นไหม
เฌอเบ็ทจะซื้อไปฝากพี่ออมเล็ตไหม เนี่ยตัวลายนะ เพราะว่าไม่สบายเห็นไหม ตัวลายเต็มเลย
เนี่ยเขาจะ
อันนั้นอะเอากระเป๋า
เอาฮะ กระเป๋าอะไรลูก
บอกแค่เบเหรอ
โอ้ยเร็วรีบเลยรีบเลยรีบเลย อู้ อู้รีบเลยรีบเลยรีบเลย
ตะกร้า
เอากระเป๋า หนูเหลือแค่45 บาท หนูต้องเอาตะกร้าเลยเหรอลูก
เอาเนี้ย เรียกว่าตะกร้าอยากเอายาวางไว้ก่อนเอายาวางไว้ก่อนว่าเขาต้องกินยา
ตกใจนึกว่ากระเป๋าแคร์แบร์ เอายาวางไว้ก่อน แต่มี100 เดียวนะลูก มี100 เดียวนะ เนี่ยเห็นไหม100 เดียว เฌอเบ็ทจะเอาอะไร ไปเลือกเร็วลูก พี่ออมเล็ตรอ ตอนนี้ออมเล็ตเขาอาบน้ำอยู่นะ แม่อูก็ ออกมาซื้อยาให้เฌอเบ็ทนะ
อย่า
เพราะเดี๋ยวคืนนี้ป่วยแน่นอน แม่อูไม่ได้นอนแน่นอน ใครป่วยแล้วพ่อแม่ไม่ได้นอนมั่ง
อ่า
คอมเมนต์ให้แม่อูหน่อยนะ กด1นะ
หยิบเลย
ใครดูแลตัวเองได้กด2นะ อ่ะ เฌอเบ็ทเร็วๆลูก ออมเล็ตไม่รู้นะพ่อเอ็มว่าเราออกมาซื้อยา
เหรอเขาอาบน้ำอยู่เมื่อกี้
ก็อาบน้ำอยู่ไง อ่ะ เฌอเบ็ทหยิบมา45 บาท อันนี้ให้ใคร ให้ตัวเองหรือว่าให้พี่ออมเล็ต ให้ตัวเองเหรอ
ไอเพื่อนมัน
ให้พี่ออมเล็ตเหรอแล้วลูกเอาอะไรอ่ะ
อ่าเฌอเบ็ทก็เหลือเท่าไหร่เหลือ
เห็นไหม เหลือแค่ 25
30 เหลือ30
25พ่อเอ็ม
อันนี้มันเท่าไหร่
ยา 55 อันนี้20
อ๋อโอเค ใช่เหรอ15 บาทโอ้
เอาเหรอ 15 เลย
15 หรือ 20โอ้ย20จริงด้วย
เนี่ย20 บาทเนี่ย
เออแล้วเฌอเบ็ทเหลือเท่าไหร่อ่ะ
แล้วเฌอเบ็ทเหลือ25 บาทเฌอเบ็ทเอาอะไรลูก
เหลือ 25บาทเอาอะไรดีลูก
อย่าคิดนานลูกตัวเองไม่ไหวนะ
หน้าหนาวแล้วเนี่ย
ตัวเองหนาวยืนไม่ไหวนะ นี่นะใส่เสื้อใส่เสื้อใส่ของตัวเองส่วนกางเกงใส่ของพี่ออมเล็ต <laughs> แต่อูเป็นคนหยิบนะรีบหยิบ อ่ะเร็วๆลูก หนูอยากกินหรือเปล่า เอาสีอะไร สีม่วงเหรอ อ่ะเหลืออีก10เหลืออีก10กว่าบาทลูก
เอาเลยเอาเลย
เหลืออีก 13 บาทเอาอะไรคะ
13 บาทได้
อ่ะ13 บาทพ่อเอ็มช่วยเลือกหน่อยเร็วพ่อเอ็มจะต้องไปรีบไปทำงานต่อด้วยลูก ช่วยเร่งมือ <laughs> ดูติดกระดุมดูดิ พ่อเอ็มมาดูกระดุมน้องเฌอเบ็ทดิ
ไม่ใช่เป็นอันนี้มันเป็นอะไรออกใหม่แล้วเนี่ย
<laughs> เอ็นดูกันติดกระดุมอ่ะ ไหน เอาอะไรลูกอีก10 บาทลูกอมไหม ลูกอมกินมากก็ไม่ได้นะฟันผุนะลูก
นี่อันนี้12 บาท
ไหนพ่อเอ็มมันเหลือ13 บาทนะ
นี่อันนี้น่าจะคุ้ม
อุ้ยไม่เอา
เอาอันนี้
เอาไหม
อุ้ยไม่เอาเอาสปาเกตโต้นี่พ่อเอ็ม
เอาอันนี้
พ่อเอ็ม
อันนี้เหรอกินเป็นไหม
ไม่พ่อเอ็มเอาสปาเกตโต้ดีกว่า
ไม่เอาอันนี้
มีไหมสปาเกตโต้
ไม่เอา
นี่อันนี้ เอานี้
นี่อันนี้อร่อยกว่าลูกนี่
อย่าไปขัดใจเขาสิ
เนี่ยพ่อเอ็มอันนี้อร่อยกว่า
ตามใจ อันนั้นอร่อยอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันอร่อยเหมือนกัน
เหมือนกันของแบรนด์เดียวกันปะ
ใช่ ใช่
ถามจริง
แล้วเป็นชิวอะของแม่นาง
อ๋อเออเอาไหนเฌอเบ็ทให้เฌอเบ็ทเลือกแล้วกัน
เอานี้เนาะคือเอานี้เนาะ แล้วอันนี้ก็เอาใช่ไหม โอเคพอไป
พอแล้วนะโอเคจ่ายตังค์นะรู้เรื่อง ไปแล้วเราไปกินยาไปเจอกัน
ได้ชิ้นเดียวหรอก
ที่บ้านนะพ่อเอ็ม กินยา
ใช่
โอเคไหม
แล้วได้สองอันได้สองอันเลยมีสีนี้ด้วยเอาไหมเอาโค้กด้วยไหม
เราสัญญากันแล้วนะ ฮะ
โอ้ได้สองอันเลย
เท่าไหร่อ่ะพ่อเอ็ม6 บาทปะ
6บาท 6 บาท
อู้คุ้มอ่ะ
แจ่มแจ่ม
ได้อ่ะไปจ่ายตังค์ นี่นะคะซื้อยา
เอาแก้วน้ำมา
ซาร่านะคะแล้วก็
โอ้
มีขนมด้วย
ซื้อมาฝากออมเล็ตรู้ไหมของออมเล็ตอันไหนน้องเลือกอันไหนให้
เลิฟ น้องเลือกอันไหนให้ออมเล็ต นี่โหรู้ใจมากเลยอ่ะ
นี่รู้ใจถูกใจไหม เวลาออมเล็ตไปเซเว่นออมเล็ตต้องซื้ออะไรที่รู้ใจน้องเหมือนกันนะ
เออ ให้น้องน้องช่วยให้น้องหายไวๆด้วยนะ
อันนี้ดูดให้ใช่อันนี้ให้เชฟไปกินดูด
ใช่
เดี๋ยวกินยาก่อนอย่าเพิ่งสนขนม
เออเดี๋ยวกินยาก่อนดีกว่า
กินยาแล้วค่อยดูด
ต้องกินกี่ช้อนอะไมโอ
มองไม่เห็นนะพ่อเอ็ม
น้ำหนักเท่าไหร่
ดูดอันนี้นะ
น้ำ
คือเขาอ่ะน้ำหนักเยอะแล้วนะครับต้องกิน 2 ช้อนชานะเนี่ยสองช้อน
ไป เขาให้กินกี่ ml พ่อเอ็ม
สองช้อนสองช้อนเขาเขียนระบุไว้เลย
2 ช้อน
ใช่เนี่ยเขาเขียนระบุไว้เลย
2 ช้อนก็คือ10 ml นะ
ใช่สองช้อน ใช่10 ml ถูกต้อง
ถูกไหม
ถูกต้องทีสอง teaspoon
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้เชเบต
น้องเชอร์เบ
ไม่
ต
ใจเย็น
ชอบกินอ่ะ
ต้องกินค่ะจะได้หายพี่
อ่ะ
ทีเดียว
เลยช่วยน้องหน่อยสองช้อน
ไม่ได้ต้องสอง
ส่งแล้วให้กินขนมเลย
กลืน เก่งมากเลยเฮ้ยนิ่งมากเลยอ่ะเฮ้ยรอบนี้เก่ง
อร่อยไหมอร่อยนะหวานนะหวานนะ
อุ้ยเก่งอันเนี้ยซื้อขนมให้เพราะว่าเชอร์เบตเลยนะ
มากเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ยอมกินน้ำด้วยอ่ะเดี๋ยวรอกินน้ำทีเดียวแน่เลยช้อนที่สอง
อุ้ย ตอนที่สองกลืนอึ๊บเร็ว
กลืนก่อนเนี่ยเขายังไม่กลืนนะเขาอมไม่อยู่นะครับ
กลืนแล้วอึ๊บก่อน กลืนยังคะ กลืนเดี๋ยวลูก
ถ้าอ้วกต้องกินใหม่ทั้งหมดเลยนะลูก
อ่ะเร็วๆจะได้รีบไปนอนลูก
เอาเร็วสู้ๆนี่นะครับ
อ่ะหนึ่ง เอ้ยเก่งกลืนมาแล้วอุ้ยออมเล็ตตบมือให้น้องเร็ว
อีกช้อนนึงอีกช้อนนึงยังไม่ต้องกินน้ำด้วย
ออมเล็ตมีอะไรให้อ่ะพ่อเอ็มออมเล็ตมีโอ้ยมีแต่ติ๊กเกอร์
โอ้ยได้หนึ่งดาวแล้วได้หนึ่งดาวแล้วเอากินอีกอันหนึ่งได้อีกดาวหนึ่ง้
โอ ยทำไมเก่งจังเลยดูดูดู โอ
ขึ้น้ขึ้น
คืนอย่าอมไว้อย่าอมไว้มันขมคืนเลย
อึ๊บอึ๊บ
ให้พี่อมเล็ตให้อีกดาวหนึ่งเร็ว
อึ๊บ
ติดสวยๆนะพี่อมเล็ตพี่อมเล็ตเขาเตรียมมาให้น้องนะน่ารักมากเลยนะครับ
อึ๊บอึ๊บ โอ้ยดูนะ รักน้องนะ
ยังไม่กลืนยังไม่กลืนอมไม่อยู่ยัง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
กำลังค่อยๆดันลงไปครับ เป็นระบบใหม่นะระบบใหม่
ระบบแมนนวล
ระบบกลืนยาแบบใหม่นะครับ
อ่ะเร็วๆลูก
ยังไงเอายังไงเอายังไงเอายังไงดูดิตัวลายหมดเลยออมเล็ตเห็นไหมน้องไม่สบายตัวลายหมดเลยนะ
เอาไงดี เห็นน้องไม่สบาย กลืนยังลูกกลืนยังคะบอกแม่อู้หน่อย
กลืนยังไม่ได้ติ๊กเกอร์นะ
แล้วติ๊กเกอร์ได้น้องแมวนี่น่ารักเนี่ย
โอ้ยสติ๊กเกอร์พี่ออมเล็ตน่ารักจังเลย โอ้ยหลอกล่อสุดขีดพี่ออมเล็ตโอ้น่ารักมากเลยนะ
นะ อะไรอะไร
เอายังเอายังไม่กลืนสักทีเนี่ยคนก็
อะไรอะไรให้น้องเชเบตเลือก
อะไรไหน
FC ก็รออยู่เนี่ย
ถ้ากินได้
โอ้
ไอ้กินน้ำเลยกินน้ำเลย
ย กินน้ำเลยลูกกินน้ำอ่ะไม่กินน้ำด้วยรอบ
ให้
เอาลาย
โอ้ย
นี้ไม่กินน้ำ
ไหน
เอ้ยจริงปะเนี่ยกินน้ำหน่อยกินน้ำตามหน่อย
เอาลายไหนลายไหน
กินน้ำตาม
ลายไหน ลายไหน
โอเคนะครับก็กว่าจะกินยาได้แต่วันนี้ไม่ร้องนะ
แล้วเอาลายไหน นี่ไหม
ช่วยกันหลอกจนไม่ร้องนะครับ
โอ้ยเก่งมากเลยอะเชเบตกินไม่กินน้ำหรอ
โอ้ย มาเลเซียตีเสมอ โอเคโอเคครับโอ้
ตอนนี้นะคะน้องเชเบตก็กินเรียบร้อยแล้วก็ไม่กินน้ำด้วยนะเป็นครั้งแรกใช่ไหมออมเล็ตที่น้องเชเบตไม่กินน้ำ
นี่น่ารัก นี่ต้องพกต้องพก
ให้น้องเลยนะ
ต้องพก
ต้องเอาขึ้นไปด้วยไหมต้องเอาขึ้นไปด้วยไหมลูก ฮะเอาขึ้นไปเอากินเอากิน
เดี๋ยวถ้ากินยานะเดี๋ยวพี่จะเบิ้ลให้อีก2 อัน
อุ้ยเขากินเสร็จแล้ว
เบิ้ลให้เป็น 4 อันเลย
โอ้เก่งอ่ะน้องเชเบตเก่งมากโอเคนะคะสำหรับน้องเชเบตไม่สบายคลิปนี้นะคะแม่อูก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอตัวให้น้องเชเบตไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ยิ้มให้ดูก่อน ยิ้มให้ดูก่อน
Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องเชเบตด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะฝากช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะทุกคนฝากรักเชเบตกับออมเล็ตเยอะๆนะคะบ๊ายบายค่ะโอ้ยน่ารักหายไวนะลูกอวยพรให้เชเบตหายไวๆนะทุกคนออมเล็ตด้วยนะรักน้องไหมรักน้องไหมอ่ะหอมน้องก่อนหอมน้องเป็นห่วงน้องไหม
ยิ้ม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 เร็ว ยิ้ม หอมพี่ก่อนทีหนึ่งเพื่อสติ๊กเกอร์
อ่ะหอมพี่ก่อนเลยหอมพี่ โอ้ยน่ารั
เอาลายไหน
ก ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน